น้องๆหลายคนนะที่บอกว่าอยากจะฟังเหตุการณ์เรื่องนี้เหมือนกันนะจากปากพี่กบเหมือนกันนะครับว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไง
มันเกิดขึ้นไอ้ตรงที่ว่ามันมีนกเข้าสองตัว
ก็คือโทรศัพท์
ใช่เข้ามาแล้วทีเนี้ยวันนั้นนะผมไม่อยู่หรอกผมไปขึ้น
คือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ใช่ผมไปขึ้นศาลวันนั้นแต่กลับมารู้แล้วว่าเพื่อนเกมเพื่อนผมคู่ดีผมอะชาปีชาที่ทราบก็คือต่อโทรศัพท์กันเข้ามาก็เกมอันนี้พอลงไปปุ๊บอะเรามารู้ว่าปีชาถูกตีซึ่งเรายังไม่ทราบสาเหตุว่าเพราะอะไรเพราะเขาก็มีโรคประจำตัวด้วยอะไรด้วยเราก็เลยเดินไปที่ฝ่ายควบคุมแล้วถามว่าเอาเขาไปตีเรื่องอะไรอะไรทำไง
เราได้ถามเจ้าหน้าที่
ครับเราก็เมาด้วยเม็ดสีชมพูมันเข้าก็คือเราก็เมาด้วยอะไรด้วยแล้วบวกกับว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มองเราไม่ดีอยู่แล้วแล้วเราไปถามก็เขาพูดแรงใส่เราก็คือพูดมาทำนองว่าเดี๋ยวมึงด้วยเดี๋ยวกูจะเอามึงด้วยอันนี้ผมก็เลยกลับ
ครับ พอสิ้นสุดคำพูดเขากลับเลย
เข้าโรงงานเขาก็เดินตามผมไปที่โรงงานไปกับผู้ช่วยงานประมาณ10
ครับ
กว่าคนได้
โอ้โห
ถือไม้กระบองไป
ตามไปติดๆเลยนะ